สลดพบซากช้างกุยบุรีตายค่ะ เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติกุยบุรี ชุดลาดตระเวนประจำหน่วยพิทักษ์ มีชาวบ้านพบซากช้างป่านอนตายอยู่ภายในหุบตะเคียนยักษ์ ในป่าพื้นที่ปลอดภัยทางทหารหมู่ ห้า บ้านท่ากระทุน ตำบลเขาเจ้า อำเภอปรานบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จึงเดินทางไปที่เกิดเหตุ พบเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติกุยบุรีและชุดตรวจบ้านเขาเจ้า และชาวบ้านรออยู่ พร้อมเข้าไปตรวจสอบซากช้างที่ตายอยู่ในหุบ พร้อมรายงานผู้บังคับบัญชาทราบ โดยทีมสัตวแพทย์กรมอุทยานจะเข้ามาชันสูตรซากช้าง ที่เกิดเหตุพบเป็นช้างสีดออายุน้ำหนักยังไม่สามารถระบุได้ นอนตายในท่าตะแคงซ้ายอยู่ในร่องห้วย เสียชีวิตอยู่ในสภาพขึ้นอืดมีหนอนและแมลงวันตอม ส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้งไปทั่ว ในเบื้องต้นยังไม่สามารถระบุได้ว่าช้างตัวนี้ตายด้วยสาเหตุใด ต้องรอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน สัตวแพทย์ พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรปราณบุรี มาตรวจสอบอย่างละเอียดว่าตายจากสาเหตุใด คาดว่าตายมาแล้วไม่ต่ำกว่า ห้าถึงเจ็ด วัน นายไพบูลย์สุวรรณวงศ์คนเลี้ยงวัวเล่าให้ฟังว่า ตอนเลี้ยงวัวอยู่ใกล้ๆที่เกิดเหตุ ได้กลิ่นเหม็นเน่ามาได้ประมาณ สาม วันแล้ว ตอนแรกก็คิดว่าน่าจะเป็นพวกกระต่ายสุนัขมานอนตายอยู่ใกล้ๆ แต่หลังจากผ่านมาได้ สาม วันกลิ่นเหม็นเน่าก็ยังไม่หายกลับเหม็นมากกว่าเดิม จึงเดินเข้าไปดูก็พบว่ามีช้างนอนตายอยู่ในหุบใกล้เขา สภาพนอนตะแคงจึงได้รีบโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบ เจ้าหน้าที่อุทยานแจ้งว่าทีมสัตวแพทย์กรมอุทยาน เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรปราณบุรี จะเข้ามาตรวจสอบในวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
มันมันได้กลิ่นมาสามวันแล้ว
อืม แล้วไงต่อพอได้กินแล้ว
ก็ได้กลิ่น
ก็เลยเดิน
ผมก็ดูวัวผมก่อนดิ
อ๋อ
ผมเลี้ยงวัวนี่
อืมมีวัว
ก็ ก็วัวก็อยู่ครบไง
อืม
ก็ก็กะว่าไม่ใช่ ไม่ มันไม่ใช่วัวผมแล้วอ่ะแต่อันนี้มันกลิ่น
มันแรงใช่ไหม
กลิ่นนี้มันก็เป็นปกติ
อืม
เพราะว่ามันมีพวก สัตว์ที่ว่า มาตายเงี้ยตัวเล็กตัวน้อยพวกพวกไก่พวก
อืม
กระต่ายหรือว่าอะไรพวก
อืมอืม
หรือว่าหมาสุนัขอะไรพันประมาณเนี้ยมันนอนตายหรือเปล่า
อืม
เดี๋ยวสองสามวันเดี๋ยวกลิ่นมันก็จางแต่พอเข้าวันที่สามนะกลิ่นมันแรงขึ้นเข้มขึ้น
อืม อืม อืม
ผมก็เออ
ลองเดินไปดูหน่อย
เออเผื่อว่าเป็นคน
อืม
ตอนแรกๆมีกลิ่นเลยว่าไม่ค่อยกล้ากลัวกลัวจะไปเจอไอ้พวก สัตว์กินซากตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยผมมันก็คง
อ๋อ
ไม่ไหวอ่ะ
อืม
กะว่าก็เลยว่ารอสองสามวัน
อืม
ให้มันจางพอมันไม่จางวันวันนี้ผมก็เลยไปเดินเดินไปดู